สวัสดีพวกเราชาว TECHADOPT ทุกคนนะครับ คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปที่น่าสนใจมากนะครับ เท่าที่ผม search ดูยังไม่มีใครพูดใน สักแหล่งเลยนะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการ Backup นะครับ วิธีการ Backup หรือสภาพแวดล้อมของการ Backup Proxmox VE เนี่ยโดยใช้ Veeam นะ เขาบอกว่าหลายบริษัทหลายองค์กร นะ เจอปัญหาเดียวกันเรื่อง VMware นะครับ บางบริษัทบางองค์กรก็ต่อ subscription แต่เนื่องจากถูกบังคับไง นะครับทำให้ พี่เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการ implement Proxmox เยอะช่วงนี้นะครับ ก็คือ migration จาก VMware มาเป็น Proxmox เองนะครับ ก็บริษัทที่รักก็ทำเรื่องพวกนี้อยู่ นะครับ ให้ลูกค้า นะครับ พอย้ายมาก็ต้องบอกว่า นะ ระบบเดิมที่ใช้งานกันอยู่ ที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันจะเป็น VMware นะครับ และ Backup ที่ใช้กับ VMware ร้อยละเกือบ 100%ก็คือ Veeam Backup and Replication นะครับ มันจะเป็นคู่แบบนี้ Veeam Backup VMware นะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแผนว่าจะไม่ใช้ VMware แล้วนะครับ เพราะจะใช้ Proxmox นะครับ ซึ่ง Proxmox เองเนี่ยก็เป็น VE ที่ค่อนข้างที่จะ reliability สูงก็เป็น Enterprise Grade นะครับ แต่ในส่วนตัวของพี่เองเนี่ยก็บอกว่า ยิ่งใช้ยิ่งน่าใช้นะ Proxmox เนี่ยยิ่งใช้ยิ่งน่าใช้นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็น Proxmox Proxmox ไม่ใช่ Proxmox Proxmox นะครับ สิ่งที่ยังคง ใช้งานได้อยู่ก็คือ Software Backup คือ Veeam Backup and Replication ที่พวกเราใช้อยู่เนี่ยมันรองรับ Proxmox นะครับ และ Proxmox ปัจจุบันมันก็เป็นเวอร์ชัน8.4 โอ้มีการอัปเดตตลอดนะครับ ซึ่งการอัปเดตของ Proxmox มันก็มีข้อดีนะ ไม่ได้ทำให้ระบบเจ๊ง นะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกคือคุณเปลี่ยนจาก VMware มาเป็น Proxmox คุณไม่ต้อง change license ของ Backup ที่คุณลงทุนซื้อไปแล้ว ที่คุณลงทุนซื้อไปแล้ว นะครับ หลักการในการคิด license มันก็ยังคิด license แบบเดิม พวกเราเข้าใจใช่ไหม คือคุณใช้ ตอนนี้คุณจะใช้อะไร Edition อะไร คุณมี 5 VM หรือเขาเรียก Instance นะเขาเรียก Instance 5 VM 10 VM 20 VM หลักการยังคงคิดแบบเดียวกัน แต่ไม่ใช่ per CPU นะ ไม่ใช่ per socket per อะไรนะ ของ Veeam เนี่ยนะ บางคนอาจจะไม่รู้ เขาจะคิดว่าคุณเนี่ย ต้องการ backup กี่ VM กี่ workload นะครับไอ้ศัพท์ตรงนี้มันเรียกว่า instance instance นะครับ1 license ถ้าเป็น Veeam นะครับ Essential นะครับ มันจะ Veeam Essential นะ ชื่อประมาณนี้ นะครับ1 license จะประมาณ 5 instance นะครับ นะใครสนใจถามมาได้นะครับ เพราะพี่ก็ขายอยู่ อีกอันหนึ่งก็คือ Veeam นะครับ Foundation Veeam Foundation Enterprise Plus Feature นะครับ ก็คือตัวท็อปนั่นแหละ นะครับ คุณสามารถเอาตัวนี้ไปลงไปใช้กับ VMware ไปใช้กับ Hyper-V ไปใช้กับ Nutanix ไปใช้กับ Proxmox ได้หมดเลย หรือรวมทั้งนะครับ คุณเอาไปใช้กับ On-Prem ก็ได้ เนี่ยคือข้อดีมาเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย บอกเลยว่า พวกเราก็จะฟังแต่ว่า เออมันใช้งานได้กับ Veeam นะ กับ Proxmox Veeam กับ Proxmox มาใช้งานด้วยกันนะแต่ของจริงไม่เคยเห็นเลยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ ก็พี่จะ มาเล่าเป็น preview แล้วกันนะครับ บางคนนึกภาพไม่ออกจะได้นึกภาพออกซะนะครับ ก็ ให้ดูสภาพแวดล้อมของพี่ก่อน อันนี้คือ Proxmox นะครับไซส์ ใน lab นะครับของ Wise Solution นะครับที่ออฟฟิศพี่ นะครับ ก็เรามี Proxmox VE อยู่ 3 node นะเล่าให้ฟังก่อน environment 3 node นะครับ แล้วก็ 3 node เนี่ยทำ HA เป็น cluster แล้วก็ทำ HA กันนะครับ ในการดีไซน์ระบบ Proxmox นะครับหลายๆ node เพื่อทำ High Availability เพื่อรองรับ พวก Hardware Failure จะได้ไม่เกิดปัญหาอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเครื่องหยุดทำงานหรือเงี้ยระบบยังทำงานต่อได้ มันก็ต้องมีหลาย node นะครับ ซึ่ง HA ของ Proxmox เนี่ยเขา นะครับ recommend ที่ 3 node นะ recommend ที่ 3 node นะครับ 3 node เนี่ยจะช่วยกันทำงานนะครับ ตายได้ node หนึ่งว่างั้นเถอะตายได้ node หนึ่งนะครับ อันนี้คือสภาพของ Proxmox นะครับ แล้วก็จะมี VM อะไรต่างๆ อยู่ประมาณนี้ นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรามีสภาพแวดล้อมของ Proxmox เรา migration VM guest จาก VMware มายัง Proxmox เสร็จแล้ว นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมาปรับนั่นก็คือเรื่องของ การ add นะครับ ถ้าพวกเรายังคงมี Veeam อยู่ตอนนี้นะครับ เราไป Veeam Enterprise Console นะครับ หรือ Console Manager อย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า นะครับ มันก็จะคุ้นเคยกันดีเนาะนะเมนูของ Veeam นะครับ แต่ Veeam ที่พี่รักใช้ก็สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วที่ทำคลิปนะ เพราะว่า สิทธิ์ในการ request trial ที่เป็นเวอร์ชันเต็มแบบพี่ หมดไปแล้วนะครับ แต่ก็ ใช้เวอร์ชันที่เป็น Community Edition ได้ Community Edition เนี่ยมันเป็นเวอร์ชันฟรี และมันใช้ได้ 10 workload นะครับ backup ได้ปกติเลย แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของการ restore ก็เท่านั้นเอง นะครับ อ่ะไม่เป็นไร เราทดสอบโดยหลักการ อันนี้ก็ใช้งานได้จริง 100%นะครับ ใครมี license จริงก็จะตอน restore ก็จะได้เห็นอะไรเยอะแยะมากมาย แต่เคสนี้เนี่ยคลิปนี้ไม่ได้ มาพูดถึงเรื่อง restore ใดทั้งสิ้นนะครับ อ่ะโอเค นะครับ เข้ามาเนี่ยจะให้เห็นนะครับ เดิมทีเราก็จะต้องมาที่ backup infrastructure ถ้าเป็น VMware อะไรต่างๆ พวกนี้ เราก็ต้องมา add ใช่ไหมครับ เราต้องมา add ตรงนี้ เข้ามา manage เนี่ย เราสามารถ add server ตรงนี้เข้ามาครั้งที่แล้วที่พี่ให้ดู นะครับ คุณ add อะไร นะ เดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้แหละ add server add server manage your server นะครับ ถ้าจะ add นะ ไม่ได้อยู่ที่ backup infrastructure นะ แก้ใหม่นะครับ อยู่ที่ inventory คุณก็ add ใช่ไหมครับ คุณจะ add server อะไรล่ะ เนี่ยที่เห็นที่ครั้งที่แล้วที่พี่โชว์ให้ดูว่าเอ Proxmox ไม่ใช่ Proxmox สิ Veeam มันรองรับ VMware vSphere Hyper-V Nutanix AHV Proxmox VE Red Hat Virtualization นะครับ Oracle Linux Virtualization Manager มันรองรับหมดเลยนะ ก็step ในการทำก็คือคุณก็ต้อง add Proxmox เข้ามานะอันนี้เล่าให้ฟังเบื้องต้นว่าเวลา add Proxmox เข้ามาเนี่ย ถ้าเป็น VMware เนี่ยเรา add vCenter เข้ามาปุ๊บ มันก็จะเห็นทั้งยวงที่อยู่ภายใต้ vCenter นั้น Proxmox มันต่างกันนิดนึง คุณ add เข้ามานั่นแหละนะครับ แต่คุณต้อง add ทีละ node ทีละ node นะครับ ต่อให้เห็นเป็น cluster แบบนี้ก็ต้อง add ทีละ node ทีละ node นะครับนะอันนี้จะมีคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างกันนะครับพอ add เสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะเห็น VM ต่างๆของ Proxmox นะครับ ก็คือหน้าจอเมื่อกี้เลยนะ หน้าจอเมื่อกี้เลย ที่เป็นของ Proxmox อย่างนี้นะ ข้างหลังอาจจะแสงสะท้อนนิดนึงไฟมันแรงครับคนไฟแรงคนข้างหลังมีจ้ามาก อ่ะสิ่งที่คุณ add เข้ามานะครับ คุณก็จะได้เห็นว่ามี 3 node นะหลังจาก add เข้ามาเสร็จปุ๊บสิ่งหนึ่งที่นะครับ คุณจะทำต่อก็คือคุณต้องทำ job backup หลักการหลังจาก add เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจาก add node เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนการ add node มันจะให้ add backup proxy เข้ามานะครับ โดยนะปกติถ้าเราใช้ Proxmox ได้ใช้ Veeam ในการ backup VMware เอง มันไม่ต้องมีเรื่องพวกนี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ Veeam ไป backup Nutanix นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องไปทำ คุณจะต้องไป deployment นะครับ backup proxy ที่อยู่บน Nutanix เข้าใจปะมันเรียกว่าแต่ก่อนมันเรียกว่า backup gateway เนี่ยนะครับหรือ Veeam gateway เนี่ยมันคอนเซ็ปต์เดียวกันนะครับในการที่เวลามันคุยมันจะไปคุยกับไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะหรือเราเรียกว่า backup proxy แล้วกัน ถ้าคุณ deployment Veeam กับ VMware ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าคุณ deployment Veeam เพื่อไป backup นะครับ Proxmox คุณจะต้องทำการ deployment Proxmox proxy ให้ไม่งั้นไม่สามารถ backup ได้ จะต่างจากถ้าสมมุติว่าคุณจะ backup Nutanix ใช่ไหม นะครับ คุณจะ backup Nutanix นะครับ แล้ว Veeam เองมันก็จะให้ บังคับให้คุณจะต้องไป deployment นะครับ VM guest เครื่องหนึ่ง ซึ่งทำจากหน้าจอนี้แหละ นะครับ แล้วก็ add ไป deploy ที่ Nutanix ครับ ซึ่งมันจะเป็น Linux มันจะเป็น Linux ตัวหนึ่งเอาไว้คุยกับ Veeam ที่อยู่ฝั่งนี้ เวลาจะ backup ปุ๊บมันก็จะนั่นไป นะครับ แต่ว่ามันไม่ต้อง deploy เยอะ ถ้าเป็น ฝั่ง Nutanix นะครับ Veeam เนี่ยมันทำงี้สมมตินะครับ เรามีอยู่3 node นะครับ เราจะ backup VM ที่มันอยู่ใน node นี้ นะครับ มันจะต้องมี Veeam proxy เห็นไหมเนี่ยที่ผมใส่ไว้มี Veeam proxy นะครับ อยู่ตรงนี้นะถ้าผมจะ backup VM ที่มันอยู่บน node PVE 2 ผมจะต้องมี Veeam นะครับ proxy อยู่ที่ node ที่ 2 ผมไม่สามารถสั่ง job backup แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาตัว Veeam ที่อยู่บนนี้มา backup เครื่องนี้ได้ ดังนั้นคุณมีกี่ host คุณต้อง deployment backup proxy ประจำ host ไปด้วย นี่ที่จะบอก มันจะต่างจาก architecture ที่คุณจะเอาไป backup อย่างเช่น Nutanix เงี้ย มันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่อยากจะบอกนะครับ สภาพแวดล้อมเป็นลักษณะเงี้ยนะครับ นี่คือหน้าตาการ deployment นะครับ ซึ่งพวกเราก็ลองไปทดลองดูนะ อันนี้ให้ overview เห็น บางคนไม่เคยเห็นสภาพแวดล้อมตรงนี้ก็คือ เอา experience มาให้ดูนะครับ อันนี้คือเรา implement จริงที่ อันนี้ไม่ใช่ implement จริง อันนี้คือ lab ที่ทดลอง เพราะพี่เองเนี่ยกับทีมไป implement ที่ลูกค้าพี่นะครับเล่าให้ฟัง นะครับ แน่นอนว่าเรามีประสบการณ์เรื่องพวกนี้นะครับ ดังนั้นหาก นะครับ หาคนช่วยงานหรือช่วยที่จะ implement พวกนี้เนี่ย consult ทาง ฝั่งผมได้นะไม่ติดเลย ครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีลูกค้าที่ นะครับอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เจอคลิปพี่อย่างนี้แหละนะครับ สุดท้ายเราก็ไปช่วยในการรีโมทแล้วก็ไป deploy ให้ นะครับ ใช้เวลาไม่นานเพราะเราเข้าใจดีแล้วแต่คุณจะ success นะครับ พอเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บนะครับ ในขั้นตอนการสร้าง job ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ สมมติคุณจะสร้าง job backup concept เดิม skill เดิม นะ add virtual machine เข้ามานะครับสมมติคุณตั้งชื่อไป ครับ next เนี่ย concept เหมือนกัน คุณก็จะเลือกใช่ไหม คุณก็เลือก VM guest ของคุณได้เลย นะพี่เองเนี่ยมี job แล้วนะมี job แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสมมติจะสั่ง backup ใช่ไหมครับ ก็ อันนี้เรา test นะ จะได้เห็นพฤติกรรม นะครับ สั่ง backup ไป ครับ job นี้ Job นี้มันอยู่ เนี่ยมันก็จะทำงานของมันไปนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้เห็นก็คือตรงนี้ ตรงนี้นี่ฮะ เดี๋ยวมันจะมาสั่ง สังเกตนะ ตอนนี้shutdown อยู่ใช่ไหมครับ shutdown อยู่ใช่ไหมตัว proxy ทั้งหลายเห็นไหม shutdown อยู่นะ ตอนที่นะฮะ job ทำงานเนี่ยเมื่อกี้สั่ง backup db SQL Server เนี่ยฮะ SQL Server คือเครื่องนี้นะมันก็จะมาไปให้เจ้าตัว Veeam เนี่ยตรงนี้เห็นไหมมันจะ reboot มันจะ start ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวคุยกันระหว่างนะครับ ใน layer ที่มันคุยกันเนี่ยมันคุยกันในแง่การขนข้อมูลนะครับมันอาจจะคุยกับ Data Store มันจะคุยกับ Data Store นะครับ repository ในการเก็บ VM แล้วก็ snapshot แล้วก็ส่งไปฝั่งที่เป็น Veeam Backup Server ก็จริงๆมันก็เคย success มาแล้วนะ job พวกนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆนะดู step มันก็ได้นะเวลามันทำงานเห็นไหมครับ มันจะทำการ preparing worker proxy เห็นไหมมันจะ preparing นะครับ เมื่อมันไป up มันก็จะไป trig ไอ้เจ้านี้ขึ้นมานะเห็นไหมอันนี้ก็เอามาให้ดูนะว่ามันจะมา trig ไอ้ตัว proxy ขึ้นมา ดังนั้นการดีไซน์เรื่องพวกนี้จึงสำคัญมากเลย ไม่งั้นเรื่อง backup อาจจะไม่มี performance ที่ดีนะครับนะก็เอามาให้ดูจะได้เห็นนะครับ ใครก็ตามที่ยังไม่เคยทำนะครับ ถ้าคุณจะ test นะคุณก็มาดูคลิปนี้เพื่อเป็น guideline overview คร่าวๆได้นะครับ โอเค หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับนะเจอกันในครั้งหน้านะครับ job นี้ก็ปล่อยมันทำงานไปฮะ มันคือ success มาอยู่แล้วนะครับเนี่ย job ที่มันก็ไป trigger ไอ้นี่มาก็เปิดขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นะครับ ใช้เวลานิดนึง เดี๋ยวคลิปจะยาวไป โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ